แบบร่าง แบบร่างของอาจารย์มิตร
ขายของกำลังประมาณ
ร่างขึ้นโครงไว้แล้ว
ไอ้มันมีเหล็ก
ต่อไปก็
ในบ้านเลย
ลงสี
ขายโคมเนาะ
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นแนว
ต่อไปก็ลงสีบอกมันนี่
ลงดินสอมันเปื้อน
ภาพเดิมภาพเก่าตัวก่อน
เนาะบ่ต้องอายออกแน่บอกให้ฟังแน่
ที่ขึ้นรูปขึ้นโครงไว้
เอาที่รับงานยังไงเอาบอกมาเลยเอา
ไป 60% แล้ว
ฝาก
60% แล้ว
กิจงานงานอย่างนี้คือตอนนี้
เป็นรูปภาพพุทธเจ้าช่วงประสูตินะครับ
เขียนจิตรกรรม
งานจิตรกรรม
งานดนตรีครับ
แล้วก็งานดนตรีเบอร์โทรติดต่อไหมครับผมมีไหมครับ บอกมาเลยครับผม
เป็นความเป็นศิลปินลีลาอยู่นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียเบิ่งผลงานเราไปหน่อย ผมเห็นผมจนสุดยอดนะผมขนลุกเลยนะเอาจริงๆนะผมเห็นภาพนี้แล้วผมประทับใจมากทุกท่านนี่
ยัง ครับ ยังครับไปดูภาพที่เลย
ทุกท่านดู
ยังไง ถ่ายไปถ่ายไป
อันนี้ใช้มือนะครับผม
สุดยอด
สุดยอดมากผมเห็นแล้วผมน้ำตาแทบไหลนะเพราะว่าผม
อาจารย์มิตรเด้อเพื่อนผม
คือเราทำอยู่แล้ว
อาจารย์มิตรสันปนามเพื่อนผมครับ
ทุกท่านดูนี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดมากเบอร์โทรมาฝากพี่เดี๋ยวผมจะได้บรรยายต่อ
เพื่อนผม อาจารย์มิตรสันปนาม
เอากับเบอร์โทรติดต่องานนั่นละเอารถครับ
อาจารย์ ครู
0959054647
09590564
4647
4647นะครับผมแต่จริงๆพี่ก็งานเยอะอยู่แล้วเนาะใช่ไหม แล้วก็ถ้า